นี่วะ เป่าอยู่หน้าตึกเนี่ย โหด่านเป่าอะไร จุดอะไรเนี่ย มารถติด เราแวะเยี่ยมชมหน่อยครับที่ผ่านมาเจอ คืออะไรเรียกหน้าด่านด่านเป่า
สวัสดีครับ หน้าด่านครับ
ครับ
ท่าน
พันตำรวจตรีปณิพัฒน์ครับ
สารวัตร ท่านเห็นลูกน้องท่านเรียกรถไหม
ครับผม
รถต่อตูดมาจ่ายบัตรแล้วท่านให้ไปยืนเป่าตรงนั้นมันคืออะไร
ครับ
ท่านสงสัยคันไหนท่านก็โบกมานี่ไม่ต้องไปให้ยืนดักตรงนั้น
เข้าใจครับได้ครับ
เนาะ
ครับ
ครับผม
เนี่ยให้ลูกน้องยืนคนนึงก็ได้สงสัยคันไหนชิดมาเลยเนี่ยยืนมาเป็นสิบแล้วเนี่ยอันนั้นจะไม่ว่าเลยอันนั้นผมรอจ่ายผมรอเอาบัตร
เนี่ย ยืนดักนี่นะครับดูนะครับ เนี่ย ยืนอยู่หน้าด่านครับรอเป่า
ได้บัตรแล้วยังผมรอให้ลูกน้องที่เป่าอีกอ่ะ
คือมันใช่ครับนั่นเลยไปหน่อยก็ได้นะ
โอ้โห ผมว่ามันอะไรยังไงล่ะด่านแอลกอฮอล์เนี่ยผมสนับสนุนนะ
ครับ
แต่ไปยืนดักเป่าเวลาที่เขาจะออกจากด่านมันไม่เหมาะสม
แต่ถามว่าตอนนี้ครับดูสภาพการจราจรนะครับตรง
ถูกต้อง
ถ้าถามว่าตอนนี้ครับถามว่ารถตรงนี้ครับเบื้องต้นนะครับมันไม่ค่อยมีรถแล้ว
ถูกต้องแต่เมื่อกี้ที่ผมโดนเนี่ยจอตูดผม4
อืม
คัน
อืม
คันข้างหน้าผมโดนเรียกเป่า
ครับ
ใช่ไหม ผมอุตส่าห์หลงอุตส่าห์วน3
ได้ครับ
รอบ 4 รอบกว่าจะเข้าตรงนี้ได้แล้วยังมาเจอลูกน้องท่านยืนคุยกัน2-3
อ่ะ
คนอีก
โอเคครับได้ครับโอเคยังไงผมจะกำชับการปฏิบัติเพิ่มให้อีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่ายังไง
อันนี้เป็นของอะไรสน.ด่วนนะ
สน.ทางด่วน 1ครับผมบกจรครับ
ด่วนหนึ่ง
ยังไงผมฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะพี่ถ้าเกิดอะไรพวกนี้เพราะว่าช่วงนี้อุบัติเหตุค่อนข้างเยอะแล้วปริมาณแอลกอฮอล์ค่อนข้างเยอะ
ไอเมาแล้วขับผมไม่เคยนี่เลยครับท่านเมาแล้วขับผมสนับสนุนแ
ไอ้เราผม
ได้ครับ
ต่วิธีการปฏิบัติอ่ะถ้าท่านไป test ตรงนั้นใช่ไหมถ้าไป test ตรงนั้น
อ่า
การที่ท่านสั่งให้คน test ตรงนั้นอ่ะบริเวณตรงนั้นเรารถมันเข้าด่านแล้วมันจะพุ่งออกมา
ครับ
กรณีที่ท่านอยาก test คนไหนสงสัยท่านสงสัยคนไหนปุ๊บเชิญเลยนู่น ท่านยืนอยู่เป็น 20-30 น่ะ
เนี่ยยืนเต็มเลยนะครับเนี่ย
สวัสดีครับผม
อ้าว แล้วใครไปถ่ายรูปรถให้อ่ะ
ได้ครับยังไงขอบคุณมากยังไงผมจะปฏิบัติให้อีกทีหนึ่ง
ไปถ่ายรูปรถพี่ทำไมอ่ะ
อันนี้นะอันนี้ผมก็ท่านแบบว่า
เข้าใจเข้าใจ
พี่แล้วไปถ่ายรูปรถทำไมอ่ะ ถ่ายรูปรถทำไมอ่ะครับ
ไม่นะ
พี่ไปถ่ายรูปรถเขาทำไมอ่ะ
นะครับ
พี่ไปถ่ายรูปรถทำไม
รถใครอ่ะ
รถพี่แจ็คเนี่ยแหละ
อ๋อรถพี่แจ๊คเหรอไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
พี่ไปถ่ายทำไมอ่ะพี่ลบเลย
เก็บไว้ดูแค่นั้นเองไม่มีอะไรหรอก
เฮ้ย พี่ยังขออนุญาตเขาก่อน
ไม่มีอะไรหรอก
อยู่ดีพี่จะไปถ่ายรูปรถเขา
จะ ไหม ว่า อยากให้พี่มาดูเฉยๆเพราะฉะนั้นผมสัมภาษณ์ตัว
ได้ ได้ครับโอเคขอบคุณมาก
ดูลูกน้องหน่อยเวลาลูกน้องบอก
ได้ยังไงผมจะ ได้ครับ
การที่เลยผู้เมาแล้วกลับนะ อยากให้สด ก็ไปที่นี่
สำนักงานคดีหมดอยู่แล้วเนี่ยผมมีการเป่าหมดทุกอย่างมีการเก็บสถิติไว้หมดทุกอย่างเลย
ใช่ นั่นแหละแต่ FC ที่ผมที่ร้องเรียนผมไป
โอเคเข้าใจเข้าใจได้ครับ
คือเขาโดนถู
โอเคได้ อ่า อันนี้ผมไม่รู้นะไม่รู้ของใครอะไรยังไงนะแต่ถามว่าผมว่าผมชัดเจน นะครับยังไงผมกำชับการปฏิบัติให้
อ่ามันชัดไหมพี่
ครับก็คือ ถ้าจะเป่าจริงๆอ่ะเรียกเขาเข้ามาดีกว่าเนาะเพราะว่า
เข้าใจเข้าใจ ได้ครับเดี๋ยวไงผมกำชับการปฏิบัติให้อีกทีหนึ่งนะครับ
เพราะว่าท่านรู้เลยว่าคันไหนที่มันผิดปกติถ้าคนก็เห็นตำรวจมันจะมีพิรุธตุ๊กๆนะ ถ้าเกิดขี่มาตรงๆปกติ
ไม่ใช่ถามว่าเป็นอย่างนี้คือบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าบางทีปุ๊บเรียกอย่างเงี้ยครับบางทีการวางกลวยอย่างเงี้ยมันอันตรายเพราะว่ามันค่อนข้างยาก นะครับถามว่าถึงเวลาถ้าเกิดว่าคนเมาครับถามว่าถึงเวลาคนหนีมันสู้จริงนะครับแต่ว่าถึงเวลาเนี้ยการที่มันชะลอรถตรงเนี้ยมันก็ทำให้ผมมาสามารถสังเกตพฤติกรรมอะไรได้หลายๆอย่างเหมือนกันตรงนี้ผมจะรับไว้ยังไงเดี๋ยวผมจะไปปรับปรุงการทำงานให้ดีขึ้นนะ
โอเคครับ
ใช่
โอเคพี่
ยังไงขอบคุณมากพี่แจ็ค
โอเค ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
อันนี้ตั้งทุกวันนะ
ไม่ทุกวันครับก็ถึงเวลาคือตามนโยบายครับแต่ถามว่าช่วงนี้มันตรุษจีนไงเพราะถามว่ามันวันเที่ยวใช่ไหม ถึงเวลาคนแล้วก็มีการออกไปข้างนอกมีนั่นก็ประมาณนั้นครับ เราพยายามลดอุบัติเหตุให้มากที่สุด
ก็ ยังไงก็เมาจับให้หมด
เข้าใจ แต่ให้หมดผมจำหมดอยู่แล้ว
อ่า
อย่าปล่อยไป
ดี
ผม
เหมือนเคส
พี่เป่า
ไม่ปล่อย
นั้นนะ
ไปให้หมดผมเห็นชอบด้วยครับด่านเมาอ่ะ
ได้ยังไงขอบคุณมากขอบคุณมาก
ผมไม่เคย
เขายากกับผมนะ
ลงไลฟ์ด้วยด่านเป่าเมาอ่ะ
ยังไงประชาสัมพันธ์ให้ผมด้วยนะ
พจรได้
เฮ้ย
ถึงเวลาเมาไม่ขับนะครับพี่แจ็ค
ของบกจรเป่าเมานี่ผมสนับสนุน
ผมไม่เคยลงเลยด่าน
ได้
พี่สังเกตดูนะในพื้นที่ของบชนข้างในใช่ไหม
เป่าเมาอ่ะ อ่า
ด่านเป่าเมาตั้งทุกคืนแต่ผมไม่เคยลงเลย
ทั้งคืน ไม่เคยลงเลยนะ
เพราะผมคุยกับสารวัตรนัดคุยกับ สารวัตรอะไรคนนึงอ่ะ บอกว่าท่านถ้าเกิดเป่าเมานี่เอาให้มันจะปล่อยมันไป
ได้ครับ
แต่ถ้าเกิดมีกรณีที่หลุดไปแล้วแจ้งผมมานี่โอ้ท่านลำบากอ่ะ
เข้าใจผมเข้าใจ ยังไงฝากประชาสัมพันธ์เป็นกระบอกเสียงให้
ได้ได้
ได้
ผมด้วยนะ
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณมาก
นะครับสวัสดีครับ
ประชามันสวัสดีครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อย่าไปเถอสายรูปรถพี่เขานะ
จริงเลยเนี่ยเพิ่งเห็นตัวจริงนะเนี่ย
โอ้ เดี๋ยวเราไปแล้วครับ
เห็นแต่คลิปเลย
ไม่เอาพี่มาหลังอ่ะ
จตุโชติเห็นแต่จตุโชติ
โอเคช่วยก็ได้ไม่เป็นไร
ครับมีอะไรมาพี่
ไม่พอดี มีเขาแจ้งผมมาว่า
ครับเขามี FC อันนั้นเราจบไลฟ์ก่อนนะครับเราไปต่อแล้วไม่มีอะไรแล้วครับสวัสดีครับ